อาจารย์วีคะ คอนเทนต์แพลน ที่ไม่ต้องแพลน คือยังไงคะ
Ask V.
จากประสบการณ์ที่เราทำคอนเทนต์มาให้ลูกค้ามากมายนะครับ แล้วก็แต่ละแบรนด์เนี่ยเราคิดคอนเทนต์ให้แทบจะครอบคลุมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น value content sale content หรือแม้แต่ต้องการทำเป็น promotion content awareness หรือ review หรือแม้แต่ brief เพื่อรีวิว brief info อะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เราเจอก็คือเป็นคำติดปากของพวกเราเลยเนาะมันจะเรียกว่า the plan is no plan ก็คือการวางแผนที่ดีจริง ๆ แล้วเบื้องหลังคุณต้องพร้อมที่จะไม่มีแผนแหละ อันนี้เราไม่ได้แปลโดยตรงตัวเนาะแต่จริงๆก็คือถ้าตรงตัวก็คือเออการวางแผนคือการไม่วางแผน แต่จริงๆของเราคือการวางแผนที่ดีคือคุณต้องพร้อมที่จะปรับแผนเปลี่ยนแผนหรือไม่มีแผนไร้แบบแผนไปเลยดีกว่า ทีนี้แล้วมันมันมีประโยชน์อะไรกับแบรนด์ใช่ไหมครับ สิ่งหนึ่งคือคุณจะได้ฟังเสียงของคนติดตามคุณมากขึ้น คุณจะได้ฟัง feedback ของแต่ละคุณภาพในการเล่าแต่ละคอนเทนต์แบบจริงจัง โดยที่คุณไม่ได้มอง schedule ของเนื้อหาเป็นตัวตั้ง คุณต้องมอง interaction ระหว่างเนื้อหากับ conversation ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น reach engagement ประเภทอื่น like comment share คน save หรือ whatever คุณจะฟังตรงนี้มากกว่า แล้ว plan ที่คุณเคยมี หรือไอเดียที่คุณเคยเก็บไว้อะมันจะถูกหยิบไปเล่าต่อได้ด้วย sense ของคุณในการเชื่อมโยงมากกว่าแต่มันจะไม่ใช่บอกว่าโอเค อีก เจ็ด วันข้างหน้า ฉันจะทำสิ่งนี้ แล้วก็ทำให้ครบก็พอ ซึ่งแบบนั้นณปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องอีกแล้ว เหตุผลเพราะว่าในเรื่องบางเรื่องที่อาจจะ niche มากแคบมาก มันก็ยังมีคนเล่าซ้ำและเล่าได้น่าสนใจ หรือบางเรื่องที่ทุกคนแห่กันเล่า เช่น หก เดือน หก เจ็ด เดือน เจ็ด แปด เดือน แปด คนเล่าซ้ำกัน กลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวกัน แบนเนอร์ใกล้เคียงกันต้องมีสีแดงคาดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งซ้ำกันอยู่ดี เราก็เลยมองว่าเฮ้ยพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะเราอยากให้ทุกคนลองแบบไม่มี plan ดู แต่มีไอเดียเก็บไว้ และใช้ความรู้สึกที่คุณได้รับจากการ monitor feedback การเห็นคอมเมนต์ไลค์แชร์และ engagement อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น reach ของการยิง ad ที่จะเป็นคุณภาพที่ดีไม่ดี หรือคุณจะไปวิเคราะห์ถึง inbox อาร์ โอ เอ เอส ใด ๆ แล้วแต่ในการทำมากกว่า สาม ครั้งถึง ห้า ครั้งหรือ สิบ ครั้ง แล้วคุณวิเคราะห์ไปเนี่ยคุณจะพอเห็นว่าโทนของบริบทระหว่าง community ของคุณเองอ่ะคุณกับคนคนที่ติดตามอาจจะยังไม่ใช่เป็นแฟนคลับแฟนดอมใด ๆ มันลึกซึ้งแค่ไหนแล้ว และควรเล่าเรื่องไหนต่อ บางทีอาจจะต้องทิ้งประเด็นเหล่านั้นไปที่น่าสนใจ หากประเด็นเหล่านั้นเนี่ยมันไม่สามารถขยี้เพิ่มและเพื่อเอื้อให้เป็นยอดได้ ก็ต้องไปเริ่มใหม่ด้วยความคิดเดียวกัน แต่บางทีอาจจะต้องขยี้ไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้สนิทกันมากขึ้นก็เป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าปฏิสัมพันธ์สำคัญกว่าแผนจำนวนไม่สำคัญเท่าคุณภาพ ระยะเวลาของเนื้อหาไม่สำคัญเท่าหน้าปกอะไรแบบเนี้ยมันทำให้โอเค พอคุณเริ่มไม่มีแบบแผนแล้ว คุณเริ่มฟัง feedback ได้ดีขึ้นแล้ว คุณเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะพอทำแบบนี้ได้รับแบบนี้ควรทำยังไงต่อ ควรทำแบบนั้นได้รับแบบนั้นก็ดีแล้วควรลองใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ฝากไว้ได้คือให้ลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกับผลลัพธ์แค่เรื่อง traffic อย่างเดียว สุดท้ายผลประกอบการสิ้นปี เป็นตัวบอกว่าคุณจะได้ไปต่อหรือไม่ ไม่ใช่จำนวนวิวเลย